โอเคนะครับ สวัสดีนะด้วยนะครับอยู่กับผมนอมนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับการต่อเลโก้นะครับ หลายๆคนก็รู้จักนะครับเลโก้คืออะไร มันก็ เป็นตัวต่อแหละ <laughs> นะ คงคิดว่าหลายๆคนคงจะเคยเล่นกันแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับเราจะมาทำให้มันกลายเป็นหุ่นยนต์กันเองนะครับ ซึ่ง เวลาเราทำเนี่ย เราก็ต้องทำแบบ ต้องเขียนโปรแกรมด้วยใช่ไหมวันนี้มาสอนเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งเราไม่สอนต่อเลโก้นะครับ <laughs> เราจะเสียบสายไหนเสียบยังไงนะครับ เรื่องของคุณนะครับ <laughs> ผมไม่ยุ่งด้วยนะ ผมสอนเขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะ <laughs> ก็อย่างแรกคุณต้องโหลดเจ้านี่มา ถ้าคุณมีเลโก้นะ คุณต้องไปซื้อเอาอ่ะ เนี่ย เลโก้ Mindstorm นะครับ พิมพ์ผิด <laughs> เออเนี่ยมา เนี่ยราคาครับก็ เนี่ยก็สามารถเนี่ยแอปก็ สีเขียวๆนี้ไม่เป็นไรครับ ผมเช็คดูแล้วว่ามันปลอดภัยไหม เนี่ยก็ เนี่ย ก็จะมีเครื่องมือหลายๆอย่างนะครับ ซึ่ง <laughs> สินค้าหมด โอเคนะครับ ก็ช่างเข้านะ พอซื้อมาแล้วนะก็ ไปดูเอาเองนะครับสอน ยังไงอะไรยังไงนะครับทำยังไงนะครับ ใส่ยังไงนะครับไปดูเอาเองนะครับผมสอนเขียนโปรแกรมอย่างเดียวนะ <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวให้ไม่เสียเวลามากนะครับ เรามากดเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกคุณต้องโหลด Lego Mindstorm Evolution นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรุ่น Evolution 3 แล้วนะครับ สมัยก่อนใช้โปรแกรม C หรือเปล่า เฮ้ย C นี่มันเขียนโปรแกรมไฟล์ น่าจะใช้รุ่นนี้แหละ แค่ Evolution 2 มั้ง <laughs> จำไม่ได้แล้ว โอเค โอเค Full Screen ไม่มีไวรัสเลย โอเค ขอบคุณมาก นี่คือดู อันนี้คือวิธีการดูว่าจะต่ออะไรยังไงนะครับนั่นแหละครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ <sighs> นับเลือกสักอันหนึ่งครับ แต่ผมจะไม่เลือกนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเลือกด้วยแบบ เอาอะไรคือคุณจะแบบจินตนาการของคุณนะครับ คุณก็กดไฟล์ครับ New Project เลยครับ โอเคนะครับคุณได้ตัวอันนี้มา ให้ไปดูเอาเองนะครับ <laughs> Intelligent Brick ทำยังไงนะครับ อะไรยังไงครับ โอเค วันนี้เอาทิ้งทิ้งทิ้งเดี๋ยวใช้ ทิ้งดิ เฮ้ย มันแหลกอะ เอาไป กลับคืนไปนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง โอ้ย หยุด วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ medium mortal ก่อนนะครับ ซึ่งเจ้า medium mortal เนี่ย จะมีอยู่ทั้งหมดหลายๆอันนะครับ พอร์ตนะครับ ทุกคนนะครับ ใน Intelligent Brick นะครับ มันจะมีพอร์ตอยู่ทั้งหมด 4 พอร์ตครับ พอร์ต A พอร์ต B พอร์ต C พอร์ต D นะครับ ถ้าคุณเสียบพอร์ต B นะครับ คุณไปกดพอร์ต A นะครับ มันจะไม่ทำงานนะ อ่ะสมมุติคุณใส่พอร์ต A คุณเลือกพอร์ต A มันก็ทำงานนะครับ อ้าวคำสั่งแรกนะครับ อันนี้คือ for rotation นะครับ การหมุนนะครับ องศานั่นเองนะครับ ไม่ดิ การหมุน เออ ซึ่งการหมุนเนี่ย มันจะหมุนในของ มันจะหมุนไปตามเป็น อันเนี้ยหมุนไปนะครับ กี่รอบ <laughs> มันหมุนเยอะแค่ไหน อันนี้ก็ break at end นะครับ true ก็คือมัน <laughs> ไปหาดูเอาเองนะ <laughs> ไม่รู้ เพราะว่าสอนยังไม่มาไม่หมดครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ power ครับ ความเร็วครับ คุณสามารถพิมพ์ได้เลยนะ เนี่ย 50 ติดลบ อ่ะ หลายๆคนอาจจะถามว่า <laughs> หลายๆคนอาจจะถามว่านะครับ ไอ้ power เนี่ย ติดลบกับไม่ติดลบอันไหนมันเร็วกว่านะครับคำตอบก็คือติดลบเร็วกว่านะครับ ซึ่งติดลบมันจะหมุนทวนเข็มนะครับ ส่วนไม่ติดลบก็จะหมุนตามเข็มนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้หมุนทวนเข็มนะครับ ถ้าเราปรับ 50 นะครับ มันก็จะเร็วในระดับ 50 นะครับ ถ้าติดลบ 90 มันก็จะเร็วในระดับแบบ <laughs> ไม่ต้องพูดนะครับ <laughs> เยอะแน่นอนนะครับ อ่ะ on for degrees นะครับ องศานะครับ เออ องศา องศานะครับ อันนี้ก็ power เหมือนเดิมนะครับ สมมติผมเป็นก็ลบ90นะครับ อ่ะ อันนี้คือองศานะครับ ส่วนใหญ่คนว่าใช้ 360 องศา ก็คือด้านหลังเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ 360 องศา มันเท่าไหร่นะครับ rotation หรือเปล่า degrees นะครับ 360 องศานะครับ จะให้ดูครับเนี่ยมันจะหมุนกลับหลังได้ครับ เข้าใจไหมครับ <laughs> คือเหมือนมนุษย์อะมัน อันนี้เลยดีกว่า <laughs> ง่ายกว่านะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือ เอาตามหลักนะ คือคุณว่าคุณมีคุณเนี่ย เช่นอันนี้หัวคนนะครับนะครับ อ่ะ อันนี้คือศูนย์นะ อันนี้คือศูนย์นะ อันนี้คือ0องศาครับเอ้ย กี่องศาไม่รู้อะถ้าเราหันกลับไปครับ เหมือนกับคนหันหลังครับ คนหันหลังนะครับ มันคนแบบไม่ได้หันหลังอะหันแต่หัวครับ มาด้านหลังนะครับ มันจะกลายเป็น 360 องศาครับนี่ครับ คือ 360 องศาครับโอเค จบ โอเคครับ ต่อไปเป็น on for second ก็คือเปิดแล้วเนี่ย มันทำงานกี่วินะครับ 60 วินะครับ สูงสุดได้ 9,999 นะครับ มันเกินกว่านี้ไม่ได้แล้วนะหรือว่าเกินได้ มันไม่น่าเกินได้แล้วล่ะ เพราะผมจำไม่ผิดนะ ต่อไปครับ เป็น on นะครับ on ก็คือมันจะเปิดใช้งานนะนี่ปิดนะครับ พอร์ตนะอันนี้ก็คือปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ ก็พอคุณเสียบสายอะไรเสร็จแล้วนะครับ คุณกด on กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ครับ เห็นเมาส์ผมไหมเนี่ย อัปโหลดไฟล์ครับ โอเคนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็จะมา ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ เกี่ยวกับการทำอะไรอะ <laughs> เกี่ยวกับทางการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ